ลุกออกมาจากบ้านน้อยได้แล้วเร็ว ลุก มาเร็วเร็วมาให้แม่เก็บตรงนี้ก่อนเออให้แม่เก็บขนในถ้ำหนูก่อน อ่ะ อ่าไปไปนอนตรงนู้นเดี๋ยวแม่จะผ้าห่มไปแม่ไปซักด้วย นั่งลงค่ะ ไหนนั่งลงสิคะอ่ะนั่งลงแม่ให้ขนมหนูกินก่อนอ่ะนั่งลงนั่งลงแล้วนั่งลง ซิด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 เออสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี สายตา ตื่นยังตื่นหรือยังเอางี้เอางี้ให้มันบึ่งบึ่งหน่อยไปหยิบน้องหมาในตะกร้ามาก่อนไปน้องหมาเลยนะอยู่บนสุดเลยนะ yes โอ้โหที่อย่างเงี้ย ที่อย่างเงี้ยได้โอ๊ยตายแม่ชนกระถางต้นไม้อ่ะโอ้โห อ่ะให้มันบึ่งบึ่งเลยนะอ่ะอ่ะฉลาดเดี๋ยวให้อีกชิ้นหนึ่ง อ่ะอีกชิ้นสองชิ้น อันนี้มันเศษอะลูกอ่ะ โอเคโอเคแม่เข้าห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวลงไปกินข้าวกัน อะไร ฮะ เฝ้าร้านให้ป้าจันก่อนป้าจันไปเยี่ยมตาชัยที่บ้านกับป๋าเราต้องนั่งเฝ้าร้านก่อนเข้าใจไหมคะ นั่งสะกดจิตอะไรเนี่ยฮะนั่งสะกดจิตอะไร ใช่ไหม กินผลไม้ก็กินไปแล้วอะไรอ่ะกินผลไม้ก็กินไปแล้วไปเก็บตุ๊กตาหนูมาให้แม่ก่อนปะสองตัวตรงนู้นน่ะไปเอามา ไปเร็วๆน้องลาส้มอ่ะเร็วไปเก็บมาให้แม่ก่อนนั่นน่ะวางไว้เลยเธอเออ อ่ะอันเนี้ยขนมาตั้งแต่เมื่อวานเย็นไม่ต้องมานี่ก่อนไม่ต้องไปทางนั้นเดี๋ยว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 อีกตัวหนึ่งไปเอามามันมีสองอันเอามาให้หมด เปิดขี้ฝุ่นหมดแล้วน่ะ เออเอามาเอามาเอามาทางนี้ ส่งที่มือค่ะ มานั่งลงตรงนี้ก่อนมานั่งลงสวัสดีค่ะก่อน เอาเดี๋ยวแม่ขายของก่อนแป๊บนึง เออเออไม่ลืมหรอกไปขายของมาแป๊บนึงอ่ะนั่งลง นั่งลงโอ้โห อ่ะ ว้าย พอยัง พอยัง พอแล้วต้องพอเข้าใจ เยอะแล้วนะ อ่ะงั้นสวัสดีน่ารักก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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 ต้องเอาขาดันไว้อ่ะไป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  ไม่มีอะไรให้ถือหรอก เอาไม่ได้ ไม่ได้ช่วยถืออะไรมาจะมาโวยเอาอะไร เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าล้มเดี๋ยวป้าล้มมา อะไรเนี่ย เอาอะไรมา ว้ายแม่ไม่เอาบิลค่าไฟอ่ะไปให้ป้าจ่ายนู่น <laughs> แม่ไม่เอาหรอกเสียตังค์อ่ะ มานอนพัก ก็ไปค่าถุงขนมมาให้เขา มันไม่ใช่พะเพลิน หนูก็เป็นซะอย่างเงี้ยหนูอ่ะหนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย เออ ไม่ได้หนูกินไปแล้วกับแม่ไง
หนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เออเห็นไหมป้าพูดอ่ะเห็นไหม หนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย ป้าพูดดิ
หนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เออเนี่ยหนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เป็นยังไง
เป็นซะอย่างเงี้ยหนูอ่ะหนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย เออไม่ใช่ดิ
พูดอะไร
ก็ทำปากงบงับงึบงับงึบงับงบเงียบ
หนูพูดอะไรอ้าวไม่ไม่ไม่ จะตบหัวเหรอ
นะเข้าใจอะป่ะ ไม่ใช่เวลากินกินไปแล้ว เข้าใจไหมเคยตัวเดี๋ยวพี่พี่แต่พี่พี่เขาก็สงสารอีก
เออ
เออ
กินไปแล้ว
ดราม่าเก่งดราม่าให้แม่ว่าโดนว่า
เออหนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เออเออหนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย <laughs> เออป้าเขานอนแล้ว ก่อนเลยนู่นตอนเย็นกินข้าวแล้วค่อยกินขนมอ่ะเพียงหัวฟังเข้าใจไหมหนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย เข้าใจปะคะ
อือ
หนูดื้อ ปากขมุบขมิบขมุบขมิบ
พูดอะไร
อ่ะง่วงก็นอน
ง่วงแล้วไง
ง่วงแย่แล้วแต่ก็อยากกินมันเป็นเวลานอนของพาเพลินตอนนี้ทุกคนก็คือเวลานอนกลางวัน เออพอป้าขึ้นมานี่ไม่ได้เลยต้องนอนนะเข้าใจป่ะ
ไม่เข้าใจ
ทำปากทำปากต้องนอนต้องนอน หนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย
จะตาจะปิดแล้ว
คือเวลาห้าโมงเย็นเป๊ะอ่ะ ท่านสมาชิกทั้งหลายในห้องนี้ ท่านป้าท่านลูก ไปพร้อมยังคะ แม่จะเปิดม่านแล้วนะ ปรับตานะปรับแสงนะไปยังไปก็ไปบอกป้าแม่จะได้มัดก้น อ่ะงั้นแม่มัดก้นก่อนนะเอาลุกป้าให้ป้าพาไป แล้วหนูจะเอาตุ๊กตาตัวยาบ้าลงกับแม่นะ เจี๊ยเจี๊ย เอาตัวไหนไป ไม่เอาขนมไปไม่เอาขนมไปอย่าโลก เอาตุ๊กตาลง ไม่เอาตุ๊กตาตัวไหนไป เลือกเลือกอ้าว ไปเลยอย่ามาอย่ามาอย่ามาไปกับป้าเลย เดี๋ยวไปส่งลงบันได ไป เออ แซงนำหน้าแซงนำหน้าแซงนำหน้า